มีนัดกับป๋านัดนะครับว่า ป๋านัดจะมี สินค้าใหม่ๆมาแนะนำนะครับผมยังหาไม่เจอเลยวันนี้ไปหลายที่นะครับก็เลยต้องมา ช่วงมืดนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าป๋านัดอยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่ล็อกที่2นะครับนี่ ตลาดนัดคลองถมตลาดนัดสังกะสีครับขออภัยด้วยนะครับ ผมบอกผิดหรือเปล่าเนี่ย ตลาดนัดสังกะสีครับตลาดนัดวินเทจนะครับตลาดนัดตอน วันอาทิตย์ผมมาวันอาทิตย์นะครับตลาดนัดมีหลายวันนะครับ เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวต้องไปดูป่านัดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่าย บรรยากาศนะครับ โอ้วันนี้คนเยอะนะครับฝนไม่ตกนะครับ ธรรมดาบางทีนะครับมานี่คือแบบต้องพาฝนมาด้วยแต่วันนี้รู้สึกอากาศดีมากนะ เดี๋ยวต้องหาปานัดก่อนนะครับ ปานัดอยู่มุมไหนของตลาดเนาะวันนี้ก็มาหาปานัดนะครับด้วยความฉุกละหุกนะครับขออภัยด้วย แบตเตอรี่ผมก็จะหมดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแบบมาสาย ดีกว่าไม่มานะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ ป๋า สวัสดีครับ ไม่พอดีไปไกลวันนี้ไปไกล
อ๋อ
เลยมาช้านิดนึงขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบตเตอรี่ก็จะหมดเดี๋ยวต้องถ่ายแป๊บ นะโอเคเดี๋ยวให้ป๋าพักแป๊บนึงนะ ครับก็ วันนี้มาแบบฉุกระหุกนิดนึงป๋าพอดีวันนี้ไปไกลนะ
ฮะ
วันนี้ไปไกลวันนี้อากาศดีเป็นยังไงบ้างเอาบอกความรู้สึกดิ
เดี๋ยว
<laughs> อยากตั้งตัว
ว่า วันนี้เอาของเล่นใหม่มา
อ๋อ
วันนี้มีของเล่นใหม่ๆมา
เดี๋ยวถ่ายคลิปสักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวขอชาร์จแบต
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ได้ของเล่นอะไรมา
นี่ไง
ตัวนี้คือ
นี่
ยังไง
อลังการงานสร้างอันเนี้ย
เดี๋ยวป๋าถืออันนี้นิดนึง
ครับผม
อันนี้คือยังไงป๋า
ตอนนี้งานพวก DIY ตอนนี้ลูกค้าแล้วก็ หลายๆคนนะฮะใช้กันชอบกันมากเลย ก็เลยคิดค้นขึ้นมาแล้วก็เลย เอามาโชว์ซะหน่อยปกติก็จะทำงานพวกแอมป์จิ๋ว
อ๋อ
ครับผม
ตัวนี้ดอกยังไงป๋า
ตอนนี้ดอก10 นิ้วครับ10 นิ้วคู่เลยตัวนี้นะครับ อันนี้รับรองว่าเบสสะเทือนฮะ อันนี้ ใช้คำว่าสะเทือนทั้งหมู่บ้าน <laughs> เดี๋ยวจะได้ลองชมดู
<laughs> เพราะปกติของเราดอก ปกติของเราดอกยังไง
ปกติอะ
ส่วนมากเต็มที่ประมาณ
ก็จะอยู่ที่18 นิ้วที่เล่นกันนะถ้า4
อ๋อ
โอห์มก็อยู่ที่ 12 4 โอห์มที่ก็มี10
อ๋อครับผม
นิ้ว8 นิ้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น10 นิ้วกับ12 นิ้ว
อ๋อครับผม
ที่แม่เหล็ก180ส่วนใหญ่นะ
ผมอันนี้
แต่ตอนนี้งาน DIY เนี่ย10 นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่จะว่าเขาจะทำกันก็คือดอกเดียว
อ๋อครับผม
แต่ผมก็ลั่นขึ้นไปหน่อย
10 นิ้วเราก็คือแบบ
คือลั่นเอามาคู่เลย
ร้านนะ
ครับผม
โอ้
อันนี้ เป็นงานแบบบุญเล็กๆได้สบายๆฮะ
อ๋อ
หรือชอบเที่ยวชอบปิกนิกนี่รับรองว่าเหลือๆใช่ครับผมตัวนี้ได้ไฟ2ระบบ
คือแบบครอบคลุมเลยใช่ไหม อืม
เป็นไฟ2ระบบจริงๆนะก็คือเสียบไฟบ้านก็ได้ เนี่ยเสียบไฟบ้าน
ครับผม
แล้วก็ชาร์จแต่ชาร์จจะใช้เวลาชาร์จเยอะหน่อยประมาณ3ชั่วโมง
อ๋อ
เนื่องจากแบตมันเยอะในนั้นนะ
ครับผม
น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ50เกือบ60กิโล ก็เลยต้องใส่ล้อด้วย
อืม อ๋อวันนี้เอาล้อมาด้วยนะ
ตะกี้8อ๋อลูกค้าไปแล้ว8นิ้ว
ลูกค้าไปแล้วล่ะ
<coughs> ลูกค้า ก็คือเดี๋ยวจะได้ฟังว่าพลังมันขนาดไหนนะ
อ๋อได้ป่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือมี
วันนี้เรามีอะไรที่เรา
เนี่ย ที่ลูกค้าชอบงาน
จำหน่าย
DIY นะฮะ
อ๋อ
ชอบแบบว่าเฮ้ยมีตู้มีดอก อยากจะลองวิชาสักหน่อย
อืม
หยิบตัวนี้ไปใส่ได้เลย
ครับผม
หยิบใส่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นระบบคาราโอเกะนะฮะ เป็นระบบคาราโอเกะนะครับรูปแบบก็อาจจะไม่เหมือนเขา อันนี้เป็นไฟนะ
คือลูกค้าซื้อไปปุ๊บเรามีคำแนะนำให้ลูกค้าไหมหมายถึงว่าการต่อการอะไร
มีครับผม มีคลิปให้เพราะว่าในไลน์นะครับในไลน์
อ๋อ
จะมีให้เสร็จแล้วก็วันนี้มีนิดนึง สำหรับใครนะครับที่บอกว่าติดตามพจน์คนยโสนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ
อ๋อ
จากราคาปกติ switching 24 โวลต์จะอยู่ที่ 2,300 บาท วันนี้เอาไปเลยครับ 1,800 บาท
ตัวนี้นะครับ
ใช่ฮะชุดนี้
อ๋อทั้งชุดนะครับชุดนี้นะครับ
แค่ 1,800 บาทแต่มีน้อยนะพี่มีอยู่40 ชุด
อ๋อ
ครับผม สำหรับใครที่บอกว่า ป๋าผมติดตามพจน์คนยโส
อ๋อ
นะฮะได้ลดพิเศษเลยฮะโดยปกติ
ปกติเท่าไหร่
นี่คือ 1,800
อ๋อ
500 วัตต์นะครับ
เออ
เนี่ยจะมีขดลวดมีอะไรเนี่ย
ครับผม
ปกตินะ แต่วันนี้1,800สำหรับ
อันนี้ อันนี้คือพิเศษสำหรับลูกค้าเลยนะ
ครับผม ฉลองว่า เพจปานัทมีคนติดตาม10,000 กว่าคนแล้ว
โอ้โห เออดังใหญ่ดังใหญ่แล้ว
<laughs> ครับครับ ชุดนี้นะที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
สบายสบายเลยนะครับชุดเนี้ย
อ๋อ
สบายสบายเลย
ขับได้สบายสบาย
ไม่เล็ก180เนี่ย
ครับผม
8 นิ้วเนี่ย สบายสบายเลย
อืม
แต่นี้วันนี้ก็เลยจะไม่ได้โชว์ไอ้เพราะว่าลูกค้ารู้กันอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วครับตัวนี้นะครับ
ครับ ลูกค้ารู้มืออยู่แล้ว
ครับปกติก็จะเป็นคลิปพวกนี้นะครับ
ก็คือปกติก็จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนวันนี้ เราจะมีชุดเนี้ยพวกเนี้ยอุปกรณ์เสริม ชุดนี้ 3,000 กว่าบาทเนี่ยมีนี่นะครับนี่ครบเลยเนี่ย แล้วก็มีที่ชาร์จให้พร้อม
อ๋อครับผม
ลูกค้ามีแค่ตู้กระดอก
อืม
เล่นได้6 ชั่วโมงนะครับตัวนี้
ก็คืออันนี้คือครบเลย
ใช่หรือจะเอาตัวเพจอย่างเดียวหรือจะไม่เอาแบบไม่เอาคาราโอเกะก็ได้เนี่ย
อ๋อก็มีให้
แบบไม่มีคาราโอเกะ
ครับผม
นะหรือจะสั่งแบบเปื่อยๆเอาไปทำเองก็ได้ นะครับ แต่ของผมรับประกันเลยว่าของแท้แน่นอนทุกตัว เป็นตัวแท้ทุกตัวครับ
ครับผม
อันนี้ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยมีแต่เพจ วันนี้จะโชว์เรื่องเพจนะเนี่ยอย่างเงี้ยอยากจะสั่งทำลายยังไงสั่งได้นะนั่นแหละ
อ๋ออย่างเพจพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่สั่งได้เลยครับ
อยากสั่งได้
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่กี่ตังค์เป็นคาราโอเกะ
อย่างตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ
ตัวนี้ 8,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ8,000 กว่านะฮะ ก็มีให้เลือกหลายราคาแต่ตัวนั้นล่าสุดนะ
ลองคาราโอเกะได้เลย ครับ ตัวนี้ล่าสุด
ตัวนั้นล่าสุด
สอบถามราคากันมาได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ยังไงอ่ะยังไม่บอกเลย
เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
ฟังเสียงก่อนนะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวปาผมพัดแป๊บหนึ่งเหรอ
ฮัลโหลชื่ออันนี้เป็นระบบคาราโอเกะนะครับ ร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้สบายๆนะฮะ เป็นไฟสองระบบนะครับเป็นไฟบ้านด้วยไฟแบตด้วยนะฮะ อันนี้รับรองว่าสะเทือนทั้งหมู่บ้าน ต้องการแบบไหนสั่งได้นะฮะ อันนี้เป็นระบบไมค์ลอยร้องคาราโอเกะได้เลย อันนี้อยู่ใกล้ลำโพงเลยนะฮะ อันนี้เป็นชุดเพลงครับข้างหลังเป็นชุดไฟ จะเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบเอาแฟลชไดรฟ์เสียบบลูทูธได้หมดนะครับ ตัวนี้รับรองกันแล้วเหลือครับ ไปเดียวจบ
นะครับอันนั้นก็เป็นลำโพง DIY ของป่านัดนะครับ
อันนี้ 10 นิ้วฮะ10 นิ้วคู่
10 นิ้วคู่นะครับ
8นิ้ว เอา8 นิ้วลูกค้าซื้อไปแล้ว รับประกันนะเอาไป1 อาทิตย์ ไม่สะใจคืนได้เลยประกันให้6 เดือนครับ ชุดนี้อยู่20,000ต้นๆนะ ชอบหน้าตาแบบไหนสั่งสกรีนได้นะ
เนี่ยครับก็มีหลายรุ่นนะครับ มีทั้ง
สั่งได้เลยครับ
รุ่นเล็กแล้วก็ร
ว่าแลุ้ว
่นขนาดกลางนะครับ
ใช้ได้เลย ตัวนี้เป็นแบบชาร์จนานหน่อยประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆถ้าชาร์จนะฮะ6 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าตัวนี้เสียบไฟบ้านเล่นได้เลยอันนี้คือไฟ2ระบบจริงๆนะไม่ได้ผ่านไฟชาร์จนะ ตะกี้มันชาร์จไม่ได้ไฟไม่พอ มีระบบเล่นเพลงเล่นไมค์เล่นได้เลย
Selamat datang DJ
จะร้องเพลงจะพูดหรือจะใช้งานสนามได้หมด
69 by J
ใช่
Music.
ตัวเนี้ย ตัวนี้300ตัวนั้น200
Hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need
อันนี้เป็น ไฟบ้านเสียบได้เลย
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็คืองานภายในมัน ได้ ตัวนี้รับการเรื่องระบบเสียงไมค์นะฮะ อยู่หน้าตู้ไม่มีพิษ อันนี้เล่นแค่ 11 นาฬิกาเองนะ แล้วไมค์นี่เหลือๆรับรอง พลังเบสนี่เหลือๆฮะตัวนี้รับรองไฟสองระบบนะฮะแบตเตอรี่ก็ได้ไฟบ้านก็ได้ เป็นลิเธียมแท้ครับ อันนี้บอกเลยว่าสะเทือนทั้งหมู่บ้าน ด่าไม่ได้ยินฮะ ใบนี้ส่งที่มหาชัยนะใบนี้ลูกค้าจองแล้ว อันนี้เหมือนทดสอบแบบ
อ๋อ ใบนี้ลูก
ใบนี้ลูกค้าจองแล้วส่งมหาชัย อันนี้ต้องส่งถึงที่เลยไม่กล้าขนส่ง เนื่องจากน้ำหนักมันเยอะ เนี่ย ไม่มีเดือดไม่มีอะไรเงียบจิ๊บ
อืม
อันนี้ลูกค้าออเดอร์แล้วสั่งส่งที่มหาชัย
ครับผม อ๋อครับผม
ครับผมอันนี้ถ้าอยู่ในเขตภาคกลางนี่จะไม่ใช้วิธีส่ง
อืม
จะขี่ไปส่งให้เองเลย
ถึงที่เลยนะ
ครับผมเพราะว่า
เพราะว่า
น้ำหนักมันเยอะเดี๋ยวมันจะเสียหาย
อ๋ออะไรนะครับ
ครับผมว่าทุนมันสูง
ก็สามารถสั่งสกรีนหน้าอะไรได้เลย
ชอบแบบไหนสั่งได้เลยครับลายแบบไหนอะไรยังไงฮะได้เลยครับแบบนี้
นี่ปลายนี่นะครับ
ครับผม ได้หมดเลยสั่งมาเลยสกรีนแบบไหนนะครับ นะฮะ
โชว์
ได้เพราะแต่ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นตู้แบบนี้ผมไม่แนะนำให้โชว์หลัง เดี๋ยวเอาเสียงไม่อยู่ เพราะว่า พี่ แผ่นละ1,000 กว่าบาทนะเนี่ย แผ่นละ1,000 กว่านะ สว่านไม่ต้องเจาะเลยเนี่ย ต้องแบบถ้าเจาะไม่ได้เดี๋ยวมันร้อนละลายอีก แพงแผ่นแต่ตอนนี้ว่าถ้าเราไปโชว์หลังอ่ะ มันเก็บเบสไม่อยู่ เดี๋ยวพี่ดูเบสมันดิ
Goku Music.
Rushing it all. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
อันนี้เป็นระบบบลูทูธได้
Stranded,
USB ได้เสียบโน้ตบุ๊กได้
name, but you're not around.
ร้องคาราโอเกะสบายๆฮะ
I say your name, but you're not around.
สกรีนหน้านี่สั่งได้เลยนะ
I need you right now.